Little Twinkle PODCAST สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพัฒนาการของทารกในช่วงวัย 10 ถึง 12 เดือนกันครับ ช่วงวัยนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ คือเขาจะเริ่มแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาแล้วล่ะ มีความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นสำรวจโลกรอบตัวไปหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ เริ่มสื่อสาร บอกความต้องการของตัวเองให้เราพอจะเข้าใจได้ชัดเจนขึ้น
ใช่เลยค่ะ เป็นช่วงที่เราจะเห็นพัฒนาการแบบก้าวกระโดดเลย ในหลาย ๆ ด้านพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งเรื่องการเคลื่อนไหว การใช้มือ การสื่อสาร ความคิดความเข้าใจ แล้วก็ไปจนถึงเรื่องอารมณ์และสังคมด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูน่าตื่นเต้นนะครับเนี่ย งั้นเรามาค่อยๆ ดูกันไปทีละด้านเลยดีกว่าครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ้างในช่วง 3 เดือนนี้ เริ่มกันที่เรื่องใหญ่เลย ที่หลายๆ บ้านแบบลุ้นกันอยู่ก็คือ เรื่องการเคลื่อนไหว พอเริ่ม 10 เดือนส่วนใหญ่ก็จะเกาะยืนกันเก่งแล้วใช่ไหมครับ เกาะเฟอร์นิเจอร์ เกาะขาเรานี่แหละ ยืนได้นานขึ้นด้วยนะ
ใช่ค่ะ การเกาะยืนแล้วเริ่มแบบขยับตัวไปด้านข้าง หรือที่เรียกว่า cruising เนี่ยเป็นการฝึกถ่ายน้ำหนักที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะเดินจริง ๆ แล้วถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ ตอนที่เขาย่อตัวลงนั่งจากท่ายืนเนี่ย จะดูนุ่มนวลขึ้น ไม่ใช่แบบทิ้งตัวลงไปโครมเหมือนช่วงก่อนหน้า ส่วนเรื่องคลานนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คล่องปรือเลย อาจจะชอบคลานขึ้นบันไดด้วยซ้ำตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ
อ๋อ ครับครับพอเข้าเดินที่10แบบนี้ก็ยิ่งมีอะไรให้ลุ้นมากขึ้นไปอีก อาจจะเห็นแบบปล่อยมือจากที่เกาะและยืนนิ่ง ๆ ได้เองแป๊บหนึ่ง2-3 วินาที
ใช่ใช่ค่ะ
ก่อนจะล้มแปะลงไปนั่ง แล้วก็ชอบให้เราจูงเดิน จับมือสองข้างพาไปสำรวจรอบบ้านอันนี้ชอบมากเลย
ค่ะ การยืนได้เองชั่วครู่นั่นนะคะเป็นสัญญาณว่าความสมดุลร่างกายเขาเริ่มทำงานได้ดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็การที่เขาก้มตัวหยิบของเล่นตอนยืนเกาะได้เนี่ย ก็แสดงถึงความมั่นคงที่มากขึ้นด้วย
แล้วก็มาถึงเดือนที่ 12 ที่รอคอยกัน อาจจะเริ่มเห็นการตั้งไข่ คือยืนทรงตัวเองได้มั่นคงขึ้นกลางห้องเลย หรือบางคนอาจจะเริ่มก้าวแรก 2-3 ก้าวแบบยังดูเก้ๆกลางๆ กล้าๆกลัวๆหน่อย
ตรงนี้ต้องย้ำเลยนะคะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันจริง ๆ ค่ะ บางคนอาจจะยังไม่เดินจนอายุ 13 หรือ 15 เดือน ก็ยังถือว่าปกติอยู่ ไม่ต้องกังวลหรือไปเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่นเลยค่ะ สิ่งสำคัญคือเขาสามารถลุกขึ้นยืนเองกลางห้องได้มั่นคงขึ้นเรื่อยๆไหม มีความพยายามจะก้าวเดินหรือเปล่า อันนี้คือสัญญาณที่ดีค่ะ
ครับ แล้วเราจะช่วยส่งเสริมเขายังไงได้บ้างครับ เรื่องการเคลื่อนไหว
หลักๆ เลยคือจัดบ้านให้ปลอดภัยค่ะ เก็บของมีคม ปิดปลั๊กไฟให้หมด ถ้ามีบันไดก็ต้องกั้นนะคะ หาเฟอร์นิเจอร์ที่มั่นคงให้เขาเกาะยืน เกาะไต่ได้ วางของเล่นล่อใจให้เขาแบบอยากจะเหนี่ยวตัวขึ้นไปหยิบ ฝึกจูงเดินบ่อยๆ ให้กำลังใจเขา แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือการให้เดินเท้าเปล่าในบ้าน อันนี้จะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อเท้าการทรงตัวได้ดีมากค่ะ แต่มีข้อควรระวังนิดนึง คือไม่ควรใช้รถหัดเดินหรือ Baby walker นะคะ อันนี้อยากย้ำเลย เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย แล้วก็ส่งผลเสียต่อการพัฒนากล้ามเนื้อขาที่ถูกต้องด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เรื่อง walker นี่เห็นเขาพูดกันเยอะเหมือนกัน งั้นมาดูเรื่องเล็กๆกันบ้าง แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันคือการใช้มือกับนิ้ว วัยนี้เป็นนักหยิบจับตัวยงเลยใช่ไหมครับ จะเริ่มเห็นการใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ หยิบของชิ้นเล็กๆ ได้แม่นขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เรียกว่า Pincer grasp เนี่ยแหละค่ะ เป็นพัฒนาการสำคัญเลย มันเชื่อมโยงกับการทำงานประสานกันของสายตากับมือที่ดีขึ้นนะคะ จะเห็นเขาชอบใช้นิ้วชี้จิ้มจิ้มจิ้มไปทั่วเลย สำรวจดูบนของเล่นปุ่มต่างๆ อะไรแบบนี้ค่ะ การเอาของเข้าออกกล่องเนี่ยเป็นการเรียนรู้เรื่องมิติสัมพันธ์เบื้องต้นเลยนะคะ สนุกเขาละส่วนเรื่องกิน ตอนนี้จะเริ่มอยากใช้มือหยิบอาหารเข้าปากเอง แล้วก็อาจจะพยายามใช้ช้อนด้วย ถึงแม้จะยังหกเลอะเทอะมากกว่ากินได้ก็ตามนะคะ
ครับครับ แล้วมีของเล่นหรือกิจกรรมอะไรแนะนำสำหรับฝึกมือกับนิ้วไหมครับ
ก็เลือกของเล่นที่ต้องหยิบปล่อยใส่เอาออกบิดหมุนอะไรพวกนี้นะคะ เช่น บล็อกไม้ใหญ่ ๆ หน่อย กล่องหยอดรูปทรงต่างๆ แล้วก็การให้ลองทาน finger foods ที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ปลอดภัย เช่น ผักต้มเนื้อนิ่มๆ หรือผลไม้ ก็ช่วยฝึกได้ดีมากค่ะ แล้วก็เตรียมกระดาษแผ่นใหญ่ ๆ กับสีเทียนปลอดสารพิษ ให้เขาได้ละเลงเล่น อันนี้ก็สนุกแล้วก็ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือไปในตัวค่ะ
ดีเลยครับ ไปต่อกันที่อีกเรื่องที่พ่อแม่ตื่นเต้นกันมาก คือเรื่องภาษา วัยนี้เริ่มเปลี่ยนจากการส่งเสียงอ้อแอ มาเป็นการพยายามพูดคำที่มีความหมายแล้วใช่ไหมครับ เริ่มจากเข้าใจคำสั่งง่ายๆก่อน ที่มีท่าทางประกอบ เช่น บอกให้ bye bye หรือตบมือหน่อย
ใช่ค่ะ การที่เขาหันเมื่อเราเรียกชื่อ หรือมองไปที่ขวดนมเมื่อเราพูดว่านมเนี่ย แสดงว่าเขาเริ่มเชื่อมโยงคำพูดกับสิ่งของหรือบุคคลได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยของการเข้าใจภาษาค่ะ
แล้วคำแรกที่มีความหมายล่ะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นคำว่าอะไรครับ
โดยเฉลี่ยนะคะ จะเริ่มพูดคำแรกช่วงนี้แหละค่ะคำฮิตๆก็จะเป็น แม่ พ่อหม่ำหม่ำไปจ๋าอะไรแบบนี้ มักเป็นคำพยางค์เดียวหรือสองพยางค์ง่าย ๆ แต่ถึงยังไม่พูดเป็นคำชัดๆนะคะ เขาก็สื่อสารโดยไม่ใช้คำพูดเก่งมาก ทั้งชี้สิ่งที่ต้องการ ส่ายหน้าปฏิเสธ โบกมือ
จริงด้วยครับ สังเกตว่าชอบเลียนเสียงเราพูดหรือเสียงอื่น ๆ ด้วยนะ
ใช่ค่ะ การเลียนแบบเสียงและทำนองเสียงเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้ภาษาเลยค่ะ เขากำลังฝึกอยู่
ครับ แล้วเราจะช่วยกระตุ้นเรื่องภาษาของเขาได้ยังไงบ้างครับ
พูดคุยกับเขาบ่อยๆ เลยค่ะเล่าว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ ใช้ภาษาที่ง่าย ชัดเจน อ่านนิทานภาพให้ฟังทุกวัน ชี้ชวนดูภาพ เรียกชื่อสิ่งต่างๆ ร้องเพลงง่าย ๆ ที่มีท่าทางประกอบก็ดีค่ะ แล้วก็สำคัญมากๆ คือ ตอบสนองเมื่อเขาพยายามสื่อสาร ไม่ว่าจะด้วยเสียงหรือท่าทาง ให้เขารู้ว่าเราเข้าใจและสนใจ เช่น อ๋อ อยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นเหรอคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็หมั่นชี้ชวนบอกชื่อสิ่งของรอบตัวในชีวิตประจำวันไปเรื่อย ๆ ค่ะ
ไม่ใช่แค่เคลื่อนไหวกับพูดคุยนะ สมองวัยนี้ก็ทำงานหนักเหมือนกัน เป็นนักแก้ปัญหาตัวน้อยด้วย เรื่องหนึ่งที่ชัดเจนเลยคือ เขาเข้าใจแล้วว่า ของที่มองไม่เห็นไม่ได้หายไปไหน อย่างถ้าเราเอาผ้าคลุมของเล่นไว้ เขาจะเปิดหาเจอ
อันนี้เรียกว่า object permanence ค่ะ เป็นความเข้าใจที่สำคัญมากจริง ๆ รวมถึงการเริ่มเข้าใจเหตุและผลด้วย เช่น กดปุ่มนี้แล้วมีเสียง ปล่อยของแล้วของจะตกพื้น ซึ่งจะชอบทำซ้ำๆนะคะ เพื่อทดสอบความเข้าใจนี้
อ่าฮะ เริ่มแก้ปัญหาง่าย ๆ ได้ด้วย เช่น ดึงผ้าเข้ามาเพื่อเอาของเล่นที่วางอยู่ไกลๆ แล้วก็ชอบเลียนแบบท่าทางเรามากๆเลย เช่นทำท่าคุยโทรศัพท์ หรือหวีผม
ใช่ค่ะ การเลียนแบบพฤติกรรม แล้วก็การเริ่มเข้าใจหน้าที่ของสิ่งของ เช่น เอาช้อนมาทำท่าตักอาหาร หรือเอาหวีมาหวีผมเนี่ย แสดงให้เห็นว่าเขากำลังพัฒนาความเข้าใจเกี่ยวกับโลกรอบตัว แล้วก็เริ่มมีความคิดเชิงสัญลักษณ์แล้วล่ะค่ะ
มาถึงด้านสุดท้าย เรื่องสังคมและอารมณ์กันบ้างครับ วัยนี้จะเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองชัดขึ้น จะเห็นว่าติดคนเลี้ยงดูมาก พอต้องแยกกันก็จะร้องกังวลเลย
ค่ะ อาการติดคนเลี้ยงดู หรือ Separation Anxiety เป็นเรื่องปกติมากค่ะ แสดงถึงความผูกพันที่เขามีนะคะ เช่นเดียวกับการกลัวคนแปลกหน้า อาจจะขี้อายหรือไม่ไว้ใจคนที่ไม่คุ้นเคย ก็เป็นพัฒนาการตามวัยค่ะ ไม่ต้องกังวล
เรื่องอารมณ์นี้แสดงออกชัดเจนมากเลยนะครับ ทั้งดีใจ โกรธ กลัว เสียใจ แล้วก็ชอบเป็นจุดสนใจ ชอบทำให้คนอื่นหัวเราะ
ค่ะ การแสดงออกที่หลากหลาย และการชอบเป็นจุดสนใจ เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะ เขาเริ่มรู้ว่าการกระทำของเขาส่งผลต่อคนรอบข้างยังไง แล้วก็อาจมีการเรียกร้องความสนใจด้วยเสียงดังหรือร้องไห้เมื่อต้องการอะไรบางอย่างด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วช่วง 10-12 เดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องการขยับตัว การใช้มือหยิบจับ การเริ่มสื่อสาร การคิดแล้วก็ความรู้สึกต่างๆ ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายด้วย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การให้ความรัก ความเอาใจใส่ สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ให้เขาได้สำรวจและเรียนรู้เต็มที่ แล้วก็อยากย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าเด็กแต่ละคนมีจังหวะพัฒนาการของตัวเอง การเปรียบเทียบอาจไม่จำเป็นเลยค่ะ ถ้ามีข้อกังวลใจจริง ๆ ควรปรึกษากุมารแพทย์จะดีที่สุดค่ะ
ครับผม ก่อนจะลาไปวันนี้ มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายให้คุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ดูแลได้ลองเก็บไปคิดต่อไหมครับ
มีค่ะ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อยากชวนให้ลองสังเกตดูว่าเมื่อเด็กเริ่มเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้น สื่อสารความต้องการได้มากขึ้น ไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือท่าทางก็ตาม สิ่งนี้มันเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์ และตอบสนองต่อพวกเขายังไงบ้าง คือการสังเกตสิ่งนี้อาจจะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็สนับสนุนพัฒนาการของพวกเขาได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากครับ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรารบกวนกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ